แม่บุ๋มตอบกลับนิ่มๆหลังโดนทักเข้านอนยังแต่งตัวแซ่บมีอะไรแอบแฝง นักแสดงพิธีกรสาวตัวแม่บุ๋มปนัดดาออกมาเคลียร์ชัดเจนกับภาพที่ให้สามีก๊อตอาทิตย์ เลี้ยงลูกชายแทบจะตลอดเวลาโดยเจ้าตัวเล่าว่ามีคนถามเยอะมากว่าคุณพ่อเลี้ยงน้องส่วนใหญ่เหรอคะ คำตอบคือใช่ค่ะแล้วบุ๋มก็ชอบลงคลิปและภาพน้องกับคุณพ่อเพราะน้องอเล็กซ์สดใสน่ารัก แต่ในความเป็นจริงตกดึกช่วงน้องนอนบุ๋มจะเป็นคนดูส่วนมากค่ะ แต่ที่ไม่ลงรูปเพราะดับไฟให้น้องนอนแถมบุ๋มก็ใหญ่เพิงด้วยที่สำคัญน้องชอบให้แม่อุ้มนอน ถ้าแม่อยู่คือต้องแม่เท่านั้นและต้องนั่งอุ้มแนวตั้งด้วยค่ะตามภาพและนั้นคือท่านอนของบุ๋มมา6 เดือนแล้วบุ๋มเคยแอบกระเถิบตัวลงนอนโดยให้น้องนอนหนุนแขนอยู่หน้าก็ติดตัวเราอยู่แต่เขารู้ค่ะ ร้องกรีดเลยพออุ้มก็เงียบแม่ห้ามวางเลยค่ะดังนั้นคุณพ่อเขาจะให้บุ๋มไปต่างประเทศไปพักบ้าง เพราะเขาเห็นว่าบุ๋มทำงานหนักมากในตอนกลางวันและมาเลี้ยงลูกต่อในตอนกลางคืน แถมน้อยมากที่จะได้นอนทางเรียบต้องกึ่งนั่งกึ่งนอนมาครึ่งปีแล้วเขาเลยให้ไปพักบ้าง เรื่องจริงมันก็เป็นแบบนี้แหละค่ะไม่วายกลับมีคนเข้ามาคอมเมนต์ใต้โพสต์ดังกล่าวด้วยความสงสัยว่า ทำไมคุณแม่ชอบแต่งตัวเซ็กซี่เวลาถ่ายแบบก่อนนอน งานนี้แม่บุ๋มไม่ปล่อยผ่านตอบกลับไปว่าถ้าไม่คิดลามก ก็จะมองว่าเป็นชุดนอนให้นมบุตรตามปกติวิถีแม่ลูกอ่อนค่ะขอบคุณที่มองว่าเซ็กซี่นะคะ